สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานริมเส้นบอลเต็ง วันนี้เป็นค่ำคืนของวันอังคารที่ ห้า เมษายนนะครับผม ก็จะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมี สอง ทีมนะครับสำหรับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สาม คู่เราก็จัดมาเป็น แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ เป็น แชมเปี้ยนชิพอังกฤษก่อนนะครับเพราะว่าเตะก่อนเนาะ เตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เจ้าบ้านเชฟฟิลด์พบกับควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดราคามาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า การพบกันของทั้งคู่เนี่ย เก้าครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นเชฟฟิลด์ชนะ ห้า นะครับ ควีนปาร์คชนะ สาม แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ เมื่อเลกแรกของเอ่อ ขออภัยครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เชฟฟิลด์เอาชนะควีนปาร์คไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ปี ปี ปีล่าสุดเนี่ยเป็นเชฟฟิลด์ยังอยู่ใน พรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ตกชั้นไป เล่นในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เนี่ย สิบ เกมหลังพวกเขาเอาชนะไป สี่ เกมครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม ครับ เกมล่าสุดไปแพ้สโต๊คซิตี้มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนควีนปาร์คเรนเจอร์ทีมเยือนเนี่ย สิบ เกมหลังเอาชนะไปได้ สอง เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ เจ็ด นะครับ เกมล่าสุด ถูกฟูลแลมบุกมาเอาชนะในบ้านของตัวเองนะครับ ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับ ในด้านของตัวผู้เล่นเนี่ย เชฟฟิลด์จะขาดผู้เล่นหลายรายเลยนะครับ ก็ อย่างเช่นเดวิด แมคโกลิกนะครับ คริส บาแซม เจเดนโบกิน แจ็ค โอคอนเนล ลีอัน บิวสเตอร์ บิลลี่ ชาร์ป ชาลีกูด แล้วก็โอลิเวอร์ แมคเคนนี่นะครับ ส่วนทางฝั่งควีนปาร์คเนี่ยมีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ สี่ รายนะครับ ก็เป็นอังเดรเกนะครับ สนีเดียง แล้วก็คริสวิลล็อกกับเดวิดมาเชลนะครับ เชฟฟิลด์เนี่ย <coughs> ชนะได้เพียง หนึ่ง เกมนะครับ ใน สี่ เกมหลังสุดนะฮะ แต่ก็ถือว่าดีนะครับ ยังอยู่ในอันดับที่ แปด ตามหลังแบล็กเบิร์นโรเวอร์อยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับ แบล็กเบิร์นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ หก นะครับ ถ้าเชฟฟิลด์ต้องการจะขึ้นไปเตะเพลย์ออฟให้ได้เนี่ย ก็ต้องเก็บให้ได้นะครับ อย่างน้อย สอง คะแนนหรือ สาม คะแนนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เพราะว่าแบล็กเบิร์นเนี่ยเตะไปแล้ว สี่สิบ เกมครับ ส่วนเชฟฟิลด์เนี่ยเพิ่งเตะไป สามสิบเก้า นัดนะครับ แต่ก็ยังมี นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะครับ ที่เตะเพียง สามสิบเจ็ด นัดอยู่ในอันดับ เจ็ด นะครับ มี หกสิบเอ็ด คะแนนเท่ากับเชฟฟิลด์นะฮะ ก็เตะน้อยกว่าเชฟฟิลด์อยู่ สอง เกมครับ เชฟฟิลด์ถ้าหากต้องการจะเลื่อนชั้นขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ใน อีก เก้า เกมหลังที่เหลือนะครับ เชฟฟิลด์เนี่ยเอาชนะไปได้ สิบ จาก สิบแปด เกมนะครับที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ยิงไปทั้งหมด ห้าสิบสอง ประตูเสีย สี่สิบเอ็ด จาก สามสิบเก้า เกมลีกทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ ส่วนทางฝั่งฝั่งควีนปาร์คเนี่ย แพ้ ห้า จาก หก เกมหลังสุดนะครับ ก็ตอนเนี้ยรั้งอยู่อันดับ เก้า ตามหลังเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่ สอง คะแนนนะครับ ก็สำหรับการลงเล่นเป็นทีมเยือนของควีนปาร์คเนี่ย ชนะ แปด เสมอ สอง นะครับ แล้วก็ยิงไป สี่สิบห้า เสีย ห้าสิบ ประตูจาก สามสิบเก้า เกมในลีกนะฮะ แม้ว่าเชฟฟิลด์จะฟอร์มไม่ได้คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทีมเยือนควีนปาร์คเองเนี่ยก็ฟอร์มแย่กว่านะครับ เพราะว่า สิบ เกมหลังเนี่ยเอาชนะไปได้เพียง สอง เกมเท่านั้น แล้วก็จากสถิติเนี่ย จากสถิติที่พบกันแล้วเนี่ย เชฟฟิลด์เนี่ยชนะ คิว พี อาร์ หรือ ควีนปาร์คเรนเจอร์ เนี่ยไปทั้ง สาม เกมหลังสุดนะครับผม คู่นี้เรามองว่า เชฟฟิลด์เนี่ยออกมาต่อราคานี้ในการเล่นบ้านของตัวเอง แล้วก็สถิติการพบกันครั้งหลังสุดเนี่ยสามครั้งก็ชนะทั้ง สาม ครั้งนะครับ เกมนี้เราก็มองว่าเชฟฟิลด์ก็สามารถเอาชนะไปได้อีกเกมหนึ่งครับ ชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเจ้าบ้าน คู่ที่สองครับเป็นปีเตอร์โบโลพบกับลูตันทาวน์นะครับ คู่นี้เตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ราคาเปิดมาเป็นทีมเยือนลูตันทาวน์เนี่ยต่อครึ่งลูกนะครับ การพบกัน สิบ ครั้งหลังสุดเนี่ยปีเตอร์โบโลชนะไปสามครับลูตันทาวน์ชนะสี่ แล้วก็เสมอกันทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ เกมล่าสุดเมื่อเลกแรกเนี่ยลูตันทาวน์เอาชนะไปได้ในบ้านของตัวเองนะครับ สาม ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มของปีเตอร์โบโล สิบ เกมหลังเนี่ยเอาชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ถึง เจ็ด นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เอาชนะควีนปาร์คเรนเจอร์มาได้ สามหนึ่ง นะครับ ก่อนจะกลับมาแพ้ในบ้านของตัวเองโดนมิดเดิลสโบรถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนลูตันทาวน์เนี่ย สิบ เกมหลังเอาชนะไปได้ถึง หก เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม เกมล่าสุดเสมอกับมิลวอลอย่างสุดมันนะครับ สอง ประตูต่อ สอง ในบ้านของตัวเองนะครับ ตัวผู้เล่นของทางฝั่งปีเตอร์โบโลเนี่ยจะมีที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก็เป็นแดนบัตเลอร์ โอลิเวอร์ นอยเบิร์กนะครับ โจเอล แลนเดลนะครับ แล้วก็สตีเฟน เบนด้านะครับ ส่วนลูตันทาวน์เนี่ยจะขาด เจคสเตีย แกเบรียล โอเซล อเล็ก พาลเมอร์ แล้วก็ริชเบิร์กนะครับ สี่คนนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งปีเตอร์โบโลเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นะครับ อันดับบ๊วยของตารางนะครับ เก็บชัยได้เพียง สี่ เกมเท่านั้นนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง ยี่สิบห้า เกมนะครับ จาก สามสิบเก้า เกมที่ผ่านมา แล้วก็เสียประตูเยอะมากนะครับ เสียประตูไปถึง แปดสิบ ลูกนะครับในลีก แล้วก็คะแนนพวกเขาเนี่ยอยู่ห่างจากโซนปลอดภัยเพียงแค่ แปด คะแนนเท่านั้นนะครับ เรดดิ้งอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ห่างจากพวกเขาไปถึง แปด คะแนนนะครับ แต่ก็ยังมีเกมที่เหลือกัน อยู่อีกถึง เจ็ด เกมนะครับสำหรับลีกนี้ ส่วนลูตันทาวน์เนี่ยรั้งอยู่ในอันดับที่ สี่ นะครับ แข่ง สามสิบเก้า นัดมี หกสิบสี่ คะแนน ตามหลังฮัดเดอร์ฟิลด์อันดับสามเนี่ยอยู่ สอง คะแนนนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยเอาชนะไป สิบแปด เกมนะครับ ยิงไปถึง ห้าสิบแปด ประตูในลีกนะครับ แม้ว่าการพบกันของทั้งคู่เนี่ยจะดูสูสีกันนะครับ แต่ว่าฟอร์มของปีเตอร์โบโลในฤดูกาลนี้ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ผิดกับทีมเยือนลูตันทาวน์ครับ เป็นทีมหัวตารางในขณะนี้แถมยังมีลุ้น เพย์ออฟเลื่อนชั้นอีกนะครับ ฟอร์มผิดกันขนาดนี้เราจะให้ ลงฝั่ง เจ้าบ้านได้ยังไงไหวนะครับ ก็ผมมองว่าให้เป็นลูตันทาวน์ชนะไป สองศูนย์ นะครับผม จริงๆ หนึ่งศูนย์ ก็กินเต็มแล้วนะครับ แต่ศักยภาพของทีมตอนนี้ดูจะชนะได้ง่ายๆนะครับ สองศูนย์ นะครับ ต่อกันในคู่ที่สามนะครับ ก็ยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เป็นเรดดิ้งพบกับสโต๊กซิตี้นะครับ แต่คู่นี้เนี่ยมาเตะในเวลาตีสองนะครับ ก็ราคาเปิดมาเป็นต่อเสมอนะครับ คู่นี้ไม่มีใคร ต่อหรือรองนะครับ สิบ เกมหลังเนี่ยเรดดิ้งไม่เคยเอาชนะสโต๊กซิตี้เลยนะครับ แล้วก็เสมอกันไป เจ็ด ครั้ง สโต๊กชนะ สาม ครั้งนะครับ จะเน้นหนักไปทางเสมอนะครับ แต่ว่าฟอร์มเรดดิ้งก็การพบกันที่ผ่านมาก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของฟอร์มของเรดดิ้งเนี่ย สิบ เกมหลังเนี่ยเอาชนะไป สาม เกมนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สี่ นะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับ บาร์นสลีย์ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนทางฝั่งสโต๊กเนี่ย สิบ เกมหลังเอาชนะไปได้ สอง เกมนะครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สี่ นะครับ เกมล่าสุดเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในบ้านของตัวเองนะครับ ฝั่งเรดดิ้งเนี่ย ฟิลิเป้ อาราลูน่า แอนดี้ ไลโอโมตา ยาคู เมอิเต้ แล้วก็เดยัน เทเทคนะครับ จะมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนทอมอินเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ยืมตัวมาจากสโต๊กนะครับ ทำให้ไม่สามารถลงพบกับทีม เจ้าของ สัญญาได้นะครับ ส่วนทางฝั่งสโต๊กเนี่ยตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บจะเป็นแฮนรี่ซูตานะครับ เลียมมอร์ นิกพาเวล เจเดน ไฟโลจีน แล้วก็ลูวิสเบเกอร์นะครับ ฟอร์มระยะหลังของทั้งคู่เนี่ยดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรดดิ้งเองเนี่ยอยู่จากห่างจากโซนตกชั้นเพียง ห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็มีบาร์ลี่เนี่ยไล่จี้มานะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คะแนนนะครับ แล้วก็ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสโต๊กเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบสาม นะครับ ค่อนข้างลอยตัวแล้วนะครับ มี ห้าสิบสอง คะแนนห่างโซนเพย์ออฟ สิบ คะแนนนะครับ ถ้ามองว่าถ้าเขาไม่ต้องการเร่งเครื่องไปเอาเพย์ออฟก็เล่นสบายๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องหนีตกชั้นแล้วนะครับ เพราะว่า อยู่ห่างจากโซนตกชั้น เกือบ ยี่สิบ คะแนนนะครับ สิบแปด คะแนนเลยทีเดียวนะ แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเรดดิ้ง ไล่ตีเอาเสมอ ไล่ตีเสมอบาร์ลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนสโต๊กเนี่ย ฟอร์ม สิบ เกมหลังเนี่ยพวกเขาก็กลับมาชนะ ได้แล้ว สอง เกมติดนะครับ แล้วก็จากสถิติเองเนี่ยสโต๊กเนี่ยไม่แพ้เรดดิ้งมาถึง สิบ เกมล่าสุดจากทุกรายการการแข่งขันด้วยนะครับผม คู่นี้ราคาต่อเสมอเนี่ยแต่เราก็มองว่าสโต๊กก็ยังดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านเรดดิ้งนะครับ คู่นี้เราก็ให้เป็นสโต๊กเนี่ยบุกเอามาบุกเอาชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกับคู่ก่อนหน้านี้นะครับ มาถึงคู่ที่ สี่ ของค่ำคืนวันนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของคืนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็น รอบควอเตอร์ไฟนอลนะครับ รอบแปดทีมสุดท้ายของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้เตะในเวลาตีสองนะครับผม ราคาเปิดมาเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้เนี่ยต่อ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งนะครับ ทั้งคู่ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย สิบ เกมหลังเอาชนะไปได้ เจ็ด เกมเสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมที่แพ้ก็แพ้ต่อสเปอร์ไปเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ สาม ประตูต่อ สอง แล้วก็เกมที่เสมอก็ เป็นนัดที่ สอง ของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเสมอกับ สปอร์ติ้ง ลิสบอนไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ สอง เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะ เซาท์แฮมป์ตันไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็ชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ นะครับ ซิตี้เนี่ยผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะ สปอร์ติ้ง ลิสบอนในนัดแรก ห้า ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ สกอร์รวมก็เป็น ห้าศูนย์ นะครับ สำหรับการพบกับลิสบอนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนทางฝั่งแอตมาดริดเนี่ย สิบ เกมหลังเอาชนะไปได้ แปด เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับผม ผ่านเข้ารอบมาด้วยการชนะแมนยูสกอร์รวม สองหนึ่ง นะครับ นัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็บุกมาชนะ แมนยูได้ถึง โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ในเกมที่สอง ตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะขาดกองหลังตัวหลักนะครับ รูเบน ดีอาร์สที่ทำผลงานได้ดีในเกมนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีตัวสำรองอย่างนาธานอาเก้นะครับ จอห์นสโตนนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บยังไม่หายกลับมาก็คือโคพาเมอร์นะครับ ส่วนทางฝั่งแอตมาดริดเนี่ย จะขาด เอ็กตอร์ เอเรล่านะครับ จะไม่มีชื่อในเกมมาเยือนเอติฮัดสเตเดียมนัดนี้นะครับ ส่วนโคเซ่กิมิเนสเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการประเมินสภาพร่างกายก่อนครับ แต่ข่าวดีก็คือ จะได้ยานิก คาสลาโกกลับมาจากการโดนแบนนะครับ ส่วน กองหน้าเนี่ยอาจจะต้องเลือกระหว่างหลุยส์ ซัวเรสกับอองตวนกรีซมันน์นะครับ ที่จะมาจับคู่เป็นผู้เล่นในแดนหน้ากับเจาเฟลิกซ์นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไร้พ่ายมาติดต่อกันเป็น เกมที่ เจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเอาชนะอาราเบสได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ในเกมล่าสุดก็เป็นการเก็บชัยชนะได้เป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ใครถึง แปด เกมแล้วนะครับ สำหรับแอตมาดริด ทั้งคู่เนี่ยเป็นบอลระบบนะครับ วิ่งสู้ฟัดด้วยระบบทีม แล้วก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยจะดูเหนือกว่าด้วยระดับตัวผู้เล่นนะครับ ที่เป็นระดับ world class มากกว่านะครับ คู่นี้มองว่า แมนซิตี้เนี่ยจะเอาชนะไปได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะชนะเกิน หนึ่ง ลูกนะครับผม คู่นี้ผมมองเป็น ให้เล่นรองแอตเลติโกมาดริดนะครับผมอาจจะ บุกมาเอาเสมอไปได้นะครับในก่อนในเกมแรกนะครับ แล้วก็ค่อยไปสู้กันในบ้านของตัวเองต่อนะครับสำหรับแอตมาดริด ถัดมาก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับผม อีกคู่หนึ่งเป็นเบนฟิก้าพบกับลิเวอร์พูลนะฮะ คู่นี้ก็เตะในเวลาตีสองเช่นเดียวกันนะครับ ราคาเปิดมา ทีมจากอังกฤษก็ต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลทีมเยือนบุกไป แล้วก็ยังต่ออีกนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมาแล้วสี่ครั้งนะครับ เป็นเบนฟิก้าเนี่ยเอาชนะไปได้ถึงสามเกมครับลิเวอร์พูลชนะไปได้เพียงเกมเดียวนะครับผม เป็นเกมล่าสุดก็เมื่อ สองพันสิบ นะครับ ลิเวอร์พูลชนะไป สี่หนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเบนฟิก้าที่ทำได้ดีกว่านะครับ เบนฟิก้าเนี่ยสิบเกมหลังพวกเขาเอาชนะไปแล้วหกเกมนะครับ เสมอสาม แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ พวกเขาผ่านเข้ารอบมาด้วยการ เสมออาแจ็กไปก่อนนะครับ สองสอง และเกมที่สองเนี่ยบุกไปชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม สามสอง นะครับสำหรับเบนฟิก้า ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย สิบเกมหลังพวกเขาเอาชนะไปได้ถึงเก้าเกมนะครับ แล้วก็แพ้เพียงเกมเดียวก็คือแพ้ต่ออินเตอร์มิลานในนัดที่สองรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกนะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สกอร์รวมเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบมาด้วยการชนะอินเตอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมแรกเนี่ย ตุนเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ สองศูนย์ นะ ดูในส่วนของตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับ เบนฟิก้าเนี่ยจะขาดลูคัส เวลิซาโมนะครับ แล้วก็โรดิโก ฟินโยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนอเดลตารับเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมที่พบกับบราก้านัดล่าสุดนะครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย โจมาติปได้รับการกระแทกที่ศีรษะในเกมที่ชนะวัตฟอร์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนเคอร์ติสโจนแล้วก็นาบีเกต้าเนี่ยจะต้องประเมินสภาพร่างกาย ก่อนเกมนะครับผม ส่วนข่าวดีก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยหายกลับมาพร้อมลงเล่นแล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพิ่งหายกลับมา ส่วนฟาบินโญ่ หลุยส์ ดิอาซ แล้วก็ซาดิโอมาเน่เนี่ยพร้อมจะเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ เพราะว่ามาเน่เนี่ยเกมที่แล้วก็ลงเป็นตัวสำรองมาแทนซาร่านะครับ ในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับ เบนฟิก้าเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะอาแจ็กไปได้สามประตู สามสอง นะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ชนะรวดมาสี่เกมติดแล้วนะครับ หลังจากเอาชนะวัตฟอร์ดเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมา สองประตูต่อศูนย์นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็น แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับ หลังจากเริ่มปฏิทินปี สองพันยี่สิบสอง มานะครับ แล้วก็เป็นการกลับมาพบกัน กับเบนฟิก้าครั้งแรกนะครับในรอบ สิบ ปี แม้ว่าการพบกันก่อนหน้านี้เบนฟิก้าจะทำได้ดีกว่านะครับ แต่ก็นับว่าเป็นตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ทีมของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เป็นคนละ ทีมแบบ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ มองว่าทีมของเจเกนคล็อปเกมเนี้ย น่าจะชนะไปได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ยังไงก็ชนะกินราคาแน่นอนนะครับผม ผมให้ชนะ ผลสกอร์ห่างกัน สอง ลูกแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ ทรรศนะของทีมงานริมเส้นบอลเต็งกับฟุตบอลในค่ำคืนของวันที่ ห้า เมษายนนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ